สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ nestle นะครับ lafrutta นะครับ yogurt grape flavour นะครับตัวนี้ก็เขียนว่า Real Grape Juice นะครับก็คือใช้น้ำองุ่นแท้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ก่อนกินมาส่วนประกอบนะครับในนี้ก็เขียนว่าเป็นน้ำองุ่นจากองุ่นเข้มข้น 25% นะครับก็ตัวนี้ก็นะครับเขียนว่า real แต่ไอ real ของเขาเนี่ยมีอยู่ 25% นะจ๊ะแล้วก็ตรงนี้เขียนว่าน้ำตาล 10% นะครับแล้วก็ผงโยเกิร์ต 6% น้ำมันปาล์ม 4% กลูโคสไซรัป 4% นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมในเมื่อกล้าทำมาขายก็กล้ากินครับผม แต่นะจ๊ะเฮ้ยกลิ่นหอมตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่ากลิ่นหอม เดี๋ยวก่อนนะครับ คือมันอาจจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะ ไอเนี้ยมันดูเหมือนโค้งมากกว่านะเฮ้ยแต่ขนาดเท่ากันนะอันนี้ยอมรับนะครับว่าขนาดเท่ากันนะแต่ว่าความโค้งอ่ะมันก็ไม่ได้โค้งขนาดแบบอะไรไอเนี้ยมันดูแบบโค้งสวยๆเนาะนี่ดูแบบอ่ะฟังเดียวกันก็ยังไม่โค้งสวยเท่าไหร่ครับโอเคไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยแต่กลิ่นหอมมันคือกลิ่นแล้วดมแบบรู้เลยว่าเป็นกลิ่นน้ำองุ่นนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวดูเรือด้านในนะ ใช้ได้อยู่นะ แต่ เหมือนกับยังไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะครับคือว่า เนี่ย มาดูนะว่าสีเหมือนกันหรือเปล่า สีมันก็แนวเดียวกันนะ แต่ว่าอะไร ยังไม่ balance ครับคือว่าไอ้ที่พี่ท่านบอกว่ายังไม่ balance เพราะอะไรครับ กลิ่นคุณดีนะหอมแล้วคราวนี้ไอ้ข้างๆเนี่ย ของคุณเนี่ย ไอ้เป็นสตรอเบอรี่ไอ้ไม่ใช่ครับไอ้เป็นองุ่นตัวเนี้ย มันมีความเข้มข้นและหวานเข้มข้นแบบของไทยเลยคือของไทยอ่ะ มันจะไม่เหมือนต่างประเทศนะองุ่นเข้มข้นของไทยมันจะต้องมีความหวานด้วย เนี่ย กินแล้วรู้เลยว่า เนี่ยคุณใส่น้ำตาลเยอะนะครับในนี้ดังนั้นเนี่ย มันก็เป็นแบบอะไรกรอบข้างนอกจะหวานคราวนี้พอมากินข้างในอ่ะกินข้างในอ่ะของโยเกิร์ตรสชาติมันจะบางไปหน่อยนะครับเหมือนกับโยเกิร์ตแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาจะเนี่ย อ่อนๆคราวนี้ พอเรากินไปปุ๊บเนี่ยเราก็แทบว่าจะไม่รู้สึกรสชาติของความเป็นโยเกิร์ตนะครับเพราะพี่อั้นซื้อมาด้วยความหมายของความว่าเป็นโยเกิร์ตด้วยนะเพราะตรงนี้คุณเขียนว่า yogurt grape นะครับก็นั่นก็คือว่ามันใช้โยเกิร์ตนะครับที่ ตัวเนี้ยเป็นรสองุ่นด้วยแต่ว่า กินไปอ่ะมันถูกความไอ้ตรงเนี้ยไอ้เปลือกข้างนอกที่มันมีรสชาติเข้มข้นมากเกินไปนะครับกลบรสชาติทุกอย่างมาเลยดังนั้นเนี่ยถามว่า อร่อยไหมก็ใช้ได้เพียงแต่เสียดายที่ว่า ไอ้ตรงกลางอะโยเกิร์ตไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่ามันทำเป็นแบบ รสจืดก็คือว่าคุณเนี่ยจะแทบไม่ได้สัมผัสอะไรเลยครับไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นไอ้โยเกิร์ตที่มันตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ใช้ไอติมนะอันนี้เขาใช้เป็นโยเกิร์ตดังนั้นเนี่ยเราอยากได้สัมผัสรสชาติของโยเกิร์ตอะแต่ว่าความเป็นโยเกิร์ตเนี่ยมันถูก ไอ้ข้างนอกเนี่ยที่เข้มข้นเอาออกไปแล้วก็ตรงเนี้ยข้างในก็ยังมีเนี่ยเห็นไหมครับองุ่นเข้ามาอีกดังนั้นเนี่ย เสียดายที่ไม่ได้ความเป็นโยเกิร์ตแต่ถามว่าถ้าเกิดใครชอบแบบองุ่นจ๋าๆเลยไอ้นี่ก็ได้นะแต่ว่าพี่อันชอบแบบความ smooth เนี่ยว่าให้มันต้องมีรสชาติขององุ่นด้วยแล้วก็มีรสชาติของโยเกิร์ตด้วยอันนี้กลายเป็นว่ารสชาติขององุ่นมากเกินไปเพราะว่าข้างหน้าคุณเขียนว่าโยเกิร์ตด้วยไงเราก็คาดหวังครับอันนี้กลายเป็นว่า โยเกิร์ตไม่โผล่แต่ว่าก็ได้รสชาติองุ่นที่อร่อยออกมานะครับคือมันเด่นชัดมากมากอ่ะโอเคครับพี่จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ